คนขยันเจอทางตันแล้วทำต่อ คนสร้างสรรค์เจอทางตันแล้วทำต่าง ผมชอบคำพูดนี้มากๆเลยเพื่อนๆ เลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับ
Okay.
คือตัวแทนประกันชีวิตหรือนักขายทุกคนเนี่ยนะครับ ต่างก็มีวิชาความรู้ที่ร่ำเรียนมา แต่อย่าลืมนะครับว่าลูกค้า 1 คนก็ใช้วิธี 1 แบบ ลูกค้า100คนใช้วิธี100แบบ ดังนั้นเราต้องรู้จักที่จะปรับตัวปรับวิธีการครับ มาดูกันครับ คนขยันเจอทางตันแล้วทำต่อก็หมายความว่าคนคนนี้ขยันมากขยันพบลูกค้านะครับ แต่เจอปัญหาเดิมๆ ก็ใช้วิธีการเดิมๆ ซึ่งไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ต่อไป เจอข้อโต้แย้งเนี้ยก็ยังคงทำแบบเดิมก็เลยปิดการขายไม่ได้ ในขณะที่คนสร้างสรรค์เจอทางตันแล้วทำต่าง ก็คือเขาจะเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยๆครับ ถ้าไปเจอลูกค้าเนี่ยมีข้อโต้แย้งนี้
Okay.
อุ้ยตอบแบบนี้ไม่ work เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนงั้นลองตอบแบบนี้ งั้นลองตอบแบบใหม่ จนกระทั่งเขาค้นพบวิธีการที่มันใช่สำหรับปัญหานั้นๆ ดังนั้นนะเพื่อนๆนะครับ ขอให้เป็นตัวแทนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าเป็นตัวแทนที่มีความขยันครับ
ซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่เพิ่งลงมาใหม่รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ